ครับ สวัสดีครับ ดินน้ำลมไฟ นาไร่สวนผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาขณะนี้ก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ทาปาเช่นะครับ ทาปาเช่ น้ำทาปาเช่นะครับ หรือบางทีก็เรียกว่าว่าไอเบียร์สับปะรดนะครับ ผมใช้เปลือกสับปะรดนะครับ แล้วก็น้ำตาลแช่ไว้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่นะครับ วันนี้ สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หก เจ็ดวันละห้า หกวันแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมจะมากรองนี่ฮะ ทาปาเช่นะครับ น้ำทาปาเช่ น้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวผมจะกรองลงในนี้นะครับ เทลงกรองลงในผ้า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 บางเนี่ยผ้าขาวบางนะครับนะครับ เดี๋ยวผมเอาจากเนี่ยเนี่ยนะกรองลงนี่นะครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับ อันนี้ก็หกวันหกวันเจ็ดวันนะครับ หมักเอาไว้นะครับ นี่นะครับ น้ำทาปาเช่ที่กรองกรองแล้วนะครับ กรองจากนี่มานะครับเนี่ยนะครับหมดละกรองได้นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่กล่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่ในขวด ขวดโค้กนะครับ เพราะว่าขวดโค้กเนี่ย ขวดไม่ขวดน้ำอัดลมนะครับนะครับ มันจะเขามันจะมีทำไว้กันแรงอัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเทจากนี่ใส่นี่แล้วก็เทใส่ในขวดนะครับ แล้วก็จะหมักแช่ไว้อีกสามวันนะครับ แล้วก็แต่ละวันนะฮะก็เรามาเปิดเพื่อให้คายแก๊สออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำทาปาเช่หรือเบียร์สับปะรดที่กรองแล้วกรอกออกมาแล้วได้แค่นี้นะครับ แล้วผมก็แบ่งใส่แก้วไว้ จะลองดื่มลองชิมก่อนสิว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับอืมเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ต้องเอาน้ำตาลใส่มากอีกสักนิดหนึ่งจะได้หวาน นี่การทำครั้งแรก ผมว่ามันก็โอเคนะ ก็เหมือนสมัยก่อนที่น้ำหมักป้าเชงอะนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะหมักไว้อีกสามวันนะครับ ว่ามันจะซ่าไหมนะครับ มันจะมีความซ่าขึ้นไหมขนาดนี้ก็มันก็มีความเปรี้ยวออกหวานนิดๆนะครับ เป็นน้ำน้ำหมัก อืม ทาปาเช่เขาเรียกกันน้ำดื่มทาปาเช่ที่บางคนก็เรียกว่า เบียร์สับปะรดนะครับ ดินน้ำลมไฟนาไร่สวนผสมผสานนะครับ ทำกินเอง ครั้งแรก แล้วก็ค่อยถ้ารสไหนดีก็เราจะทำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โชคดีสวัสดีครับ